เอาปิดท้ายช่วงนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ ช่วงนี้แบมแบม ก็อตเซเว่น เนี่ยก็กลับมาอยู่เมืองไทยเราก็เลยมาอ่านข่าวเขาสักหน่อยดีกว่านะ เห็นเพิ่งจะมีการเปิดตัวไปเพลงใหม่ๆต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่ว่าล่าสุดนี้ทำแฮชแท็กนะฮะ ก็อตเซเว่น three thousand days เนี่ยนะฮะ ครองเทรนด์เลยอ่ะไปดูกันว่า สามพัน วัน สามพัน อะไรครับ เหล่าอากาเซ่นะครับแฟนคลับของคนรัก ก็อตเซเว่น ทั่วโลกนะฮะก็มีการติด แฮชแท็ก ก็อตเซเว่น debut three thousand days ครับ รวมทั้ง keyword I love you three thousand เพื่อเป็นการฉลองเดบิวต์ครบรอบ สามพัน วันของเจ็ดหนุ่ม ก็อตเซเว่น ก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เลยนะครับ คือหลังจากที่มกราที่ผ่านมาเนี่ยหนุ่มๆ ก็ได้เพิ่งฉลองครบรอบนะฮะเดบิวต์แปด ปี ซึ่งตอนนั้นแฟนๆ ก็แฮปปี้กัน เพราะว่ามีการวิดีโอคอลกันเนี่ยโอ้โห ครบทั้งวง ทั้ง JB นะฮะ จินยอง ยองแจ ยุกยอม แจ็คสัน มาร์ค แบมแบม ด้วยนะครับ แน่นอนแหละว่างานนี้ hashtag I got seven ซึ่งก็หมายถึงเหล่าอากาเซ่เนี่ยแฟนคลับก็ตีคู่กันมากับ แฮชแท็กฉลองเดบิวต์ครบรอบ สามพัน วันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าทั้งไทยและก็ต่างประเทศเนี่ยพร้อม support เจ็ดหนุ่ม บอยแบนด์หลากหลายสัญชาตินี้ต่อเนื่องอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในปีนี้เนี่ยปี สองพันสิบสอง ซึ่งก็ต้องบอกเป็นปีที่สองแล้วแหละ หลังจากที่ ก็อตเซเว่น ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางต้นสังกัดที่ปลุกปั้นมานะครับ แล้วก็เดินหน้าโปรโมทเป็นผลงานเดี่ยวกันไปของตัวเองแล้วก็หลายคนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะ รวมถึงได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆ อย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็นทั้งงานเพลงนะโอ้โหเยอะแยะมากมาย งานแสดงนะฮะจินยองก็ไปเป็นนักแสดงด้วยงานพรีเซนเตอร์โอ้โหเยอะแยะเลยทีเดียวรวมถึงงานแฟนมีตแล้วก็อีกหลายกิจกรรม ซึ่งเห็นว่าแบมแบมจะมีงานแฟนมีตที่เมืองไทยเร็วเอาเร็วๆนี้ด้วยนะครับยังไงเหล่าอากาเซ่ผมเชื่อเลยนะ ว่าก็ยังคง support เหล่า ก็อตเซเว่น อย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ โอ้นะคือต้องบอกว่า ก็อตเซเว่น ตอนแรกที่ตอนนู้นสองปีที่แล้วหลายคนก็
อืม
กลัวว่าเออพอเขาแยกกันแล้วเนี่ยจะจะยังคงปังต่อเนื่องหรือเปล่า
อืม
แต่ตอนนี้ผ่านมาปีกว่าว่าชัดเจนแล้วนะว่าพอออกมาทำผลงานเดี่ยวของตัวเองเนี่ยต่างคนต่างก็ได้ไปใน way ที่ตัวเองเนี่ยชื่นชอบ บางคนไปในทางของแสดง
อืม
บางคนกลับประเทศตัวเอง
ครับ
แล้วก็ไปโด่งดังไปเติบโตมากยิ่งขึ้นก็ยินดีกับ
อืม
ก็อตเซเว่น แล้วก็อากาเซ่ไทย แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ
อืม แล้วได้มีโอกาสฟังแบมแบมมาในคลื่นวิทยุอ่ะ
อืมอืมอืม
อีเอฟเอ็ม
อืม
อ่ะ มาคุยแบบเซอร์ไพรส์พวกดีเจอ่ะโอ้โห
อืม อ่าใช่ใช่เห็นเห็นเห็นพี่บุ๊กโกะใช่ไหม
น่ารักมาก ใช่ใช่คือ
พี่บุ๊กโกะพี่อ๋องปะ
ใช่ แล้วก็น่าจะเป็นพี่ดาด้า
อ่าใช่
โหผมฟังแล้วแบบ คือฟังไม่ออกเลยอะเพราะทุกคนกรี๊ดอ่ะ
ครับผม
กรี๊ดแล้วแบบไมค์แตกไปหมดเลยอ่ะคือแบบฟังแล้วมีความสุขแล้วแบมแบมเขาบอกเขาจะมากินนะนั่นก๋วยเตี๋ยวเรือตอนนั้นโอ้ผมว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมีแตกอีก
เออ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  อืม
นอกจากลิซ่าที่มาหมูกระทะแล้ว
ครับ เออลิซ่ามาหมูกระทานลูกชิ้นยืนกินใช่ไหมเออนี่ก็
นะครับ เออ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ครับ
ครับ